หลังไล่คว้าความฝันด้วยการโกอินเตอร์ไปเล่นหนังฮอลลีวูดมาแล้วถึง หก เรื่อง ล่าสุดสาวซาร่ามาลกุลเลนก็เหินฟ้ากลับมาเมืองไทยอีกครั้ง เพื่อมารับงานอีเวนต์และงานพรีเซนเตอร์โฆษณาค่ะ ซึ่งกลับมาคราวนี้นะคะ เจ้าตัวเลยถือโอกาสเปิดใจถึงเส้นทางการทำงานที่ฮอลลีวูดว่า แม้ผลงานหนังของเธอจะไม่ใช่หนังเกรด เอ แต่เธอก็ภูมิใจที่ได้มาไกลขนาดนี้ค่ะ ส่วนที่มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงฉากเปลือยหน้าอกอาระอารามในหนัง สิบสอง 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 Evil Born ซึ่งจะเข้าฉายที่เมืองไทยเร็วๆนี้ เจ้าตัวบอกว่าไม่ซีเรียส เพราะถือว่าเป็นการแสดงค่ะ
จริงๆซาร่าเฉยๆอะค่ะซาร่ามองว่าสมัยนี้ คือพูดถึงหน้าอกก็คือหน้าอกนะคะ ผู้หญิงทุกคนก็มีอะค่ะไม่ใช่ไม่เห็นจะเป็นเรื่องใหญ่อะค่ะ แล้วตัวเองก็ได้ข่าวว่าในในเมืองไทยก็จะมีข่าวมีหนังพวกหนัง erotic พอสมควร ซึ่งแรงกว่าที่ซาร่าเล่นอีก เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากอะค่ะตัวซาร่าเองก็ยอมรับว่าหนังหนังบางเรื่องก็อาจจะไม่ใช่แบบว่าหนังเกรด A แบบแบรดพิตต์ทอมครูซอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าผู้จัดการกับกับเอเจนซี่ที่นู่นเขาก็มั่นใจว่าจะไปถึงนั้นนะคะ
คิดว่าเราเราเราจะ
ก็ต้องรอก่อน คือคิดดูสิคะพี่แบบว่าหนังหนังฮอลลีวูดไม่ว่าจะเป็นเกรดอะไรคือคนทั่วโลกได้ดู มันเป็นภาษาที่ทุกคนแบบว่าทั่วโลกได้ดู เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่น่าภูมิใจอะค่ะ
นอกจากจะรุ่งเรื่องงานเพราะกำลังจะมีหนังเรื่องใหม่แล้วนะคะ ซาร่ายังแฮปปี้เรื่องความรักอีกด้วย เพราะนักธุรกิจชาวอเมริกันวัย สี่สิบ ปี ตามขายขนมจีบเธอมาถึง สอง ปีครึ่งแล้วละค่ะ
เขาเขาดูแลเขาดูแลดีอะค่ะ แล้วเขาก็ใจดีเป็นคนดี เป็นผู้ใหญ่ค่ะ ก็คุยกันคุยกันนานนะคะ
เป็นแฟนแล้วใช่ไหมเป็นแฟนใช่ไหม
อะไรนะคะ ไม่ค่ะ ตอนนี้ไม่เป็นนะคะ
อ๋อคุยกันอยู่
คุยกันอยู่ เขารู้ตัวเขาเขาขอแต่งงานทุกวัน <laughs> แต่ซาร่ายังไม่พร้อม
ยังไม่ได้เป็นแฟนเลยนะ
ยังยังไม่พร้อม